สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็มาอ่านบทที่ 4 ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็เป็นข้อคิดดีๆก่อนนอนเนาะ วันนี้หัวข้อเรื่องนะคะเป็นมงคลชีวิต แต่ไม่ใช่มงคลชีวิตที่เรารู้จักกันหรือว่าที่เคยท่องกันตอนเด็กนะคะ จะเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะท่องมงคลชีวิตอีกเวอร์ชั่นหนึ่งสมัยเด็กๆ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะคะ ก็ท่องเลยเนาะ ถ้าท่านทำตัวแข่งกับสังคม ทางแห่งความล่มจมกำลังตามมา ถ้าท่านทำงานเห็นแก่หน้า ท่านจะพบกับปัญหาเรื่อยไป ถ้าท่านทำตัวเห็นแก่ได้ ท่านอย่าหวังน้ำใจจากเพื่อนฝูง ถ้าท่านกลัวจนเกินไป ท่านจะทำอะไรไม่ได้ความ ถ้าท่านกล้าจนเกินงาม ท่านจะพบกับความเดือดร้อน ถ้าท่านขาดความพอดี ท่านจะเป็นหนี้เขาตลอดกาล ถ้าท่านหวังแต่ความสนุก ท่านจะเป็นทุกข์มหาศาล ถ้าท่านขาดความยั้งคิด ชีวิตทั้งชีวิตจะหมดความหมาย ถ้าท่านทำใจให้สงบ ท่านจะพบกับความสุขที่เยือกเย็น อันนี้ก็เป็นมงคลชีวิตที่ฝากให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ วันนี้ก็มาลาตรีสวัสดิ์นะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันบทต่อไปนะคะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย